ช่วงผู้บริหารสนทนา
ช่วงผู้บริหารสนทนาในรอบรั้วเสมาเช้าวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์กำจร ตติยกวีครับมาพูดคุยสนทนาเล่าให้ฟังถึงภารกิจในการขับเคลื่อนของทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับซึ่งตอนนี้ท่านปลัดกระทรวงอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านปลัดกระทรวงครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านครับทราบมาว่า ตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีการประชุมสภารัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับหรือว่าที่เรียกกันว่าสภาซีเมกเนี่ยนะครับครั้งที่ 48 ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่ามีความเป็นมายังไงครับ
ครับ ที่จริงต้องเริ่มจาก SEAMEO นะครับ คือองค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ที่เรียกว่า Southeast Asian
ครับ ครับ
Minister of Education Organization นะฮะ SEAMEO นะฮะ
ครับ ครับ
SEAMEO ก็มีรัฐมนตรีของประเทศทั้งหลายมาเป็นสมาชิกนะครับแล้วก็ตั้งมาเป็นสภาขึ้นมา
ฮะ ครับ
เรียกสภา SEAMEC เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีทั้งหมดเนี่ยขณะนี้เรามีด้วยกัน 11 ประเทศนะครับ แล้วบวกสมาชิกสมทบด้วย
ครับครับ
นะครับ 11 ประเทศก็มีตั้งแต่ประเทศไทยนะฮะ แล้วก็
ฮะประเทศในอาเซียนครับ
บรูไน นะฮะในอาเซียนนะครับแล้วก็ยังมีที่สมทบอีก
ครับ ฮะ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคนาดา ออสเตรเลีย เยอรมนี
ครับ
นะครับ อีกหลายประเทศนะครับ
ครับ
เราก็จะมาประชุม SEAMEC หรือ SEAMEO เนี่ยจะทำหน้าที่เนื่องจากเป็นรัฐมนตรีทางการศึกษาทั้งสิ้นนะครับ เราก็มาคุยเรื่องของการศึกษาพัฒนาการศึกษาร่วมกัน
ครับ อืม
นะครับ ในประเทศไทยคราวนี้ครับครั้งนี้เป็นครั้งที่
ครับ
48 แล้วครับ
ครับจัดขึ้นวันไหนที่ไหนยังไงครับ
จัดขึ้นที่ทางชลบุรีนะครับที่
พัทยาใช่ไหมครับ
พัทยานะครับ
ครับครับ
เป็นวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 พฤษภาคมนี้นะครับ
อืม ครับครับวัตถุประสงค์ของการจัดประชุมครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นเพื่ออะไรครับแล้วก็ไทยเราในฐานะเจ้าภาพเนี่ยเราจะมีการนำเสนอผลการดำเนินงานหรือว่าการขับเคลื่อนทางด้านการศึกษายังไงบ้างครับ
ที่จริงเรามีเยอะเลยนะครับมีกิจกรรมตั้งแต่วันที่
ครับ
7 นะครับ วันที่ 6 นี่เป็นวันที่รับรอง วันที่ 7 ก็จะเป็นการประชุมใหญ่
ครับ
นะครับ ก็จะมีการบรรยายนะฮะ โดยท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการท่านนายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์เนี่ยนะครับ
ครับ
จะเล่าให้ฟังเรื่องของนโยบายของรัฐนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ
ฮะ
Digital Learning
อืมครับครับ
นะ เรียกว่าหัวข้อคือ Digital Learning for Creating Future Global Citizen หมายถึงการสร้างชาติสร้างคนของโลก
อืมครับ
โดยผ่านทางระบบดิจิทัลทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราจะพัฒนาเรื่อง Digital Knowledge Society ในประเทศไทยนะ สังคมแห่งการเรียนรู้โดยระบบดิจิทัล
ครับ
นะครับ ในประเทศไทย
ครับ
อันนี้ก็ต้องถือว่าถ้าในอาเซียนด้วยกันเนี่ยเราคงเป็นระดับต้นๆระดับแนวหน้า
อืม
เรื่องของการพัฒนาสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วก็คงจะเป็น
ครับ
การพูดคุยในการขับเคลื่อนกลไกทางยุทธศาสตร์ทั้งหลายเพื่อให้ขับเคลื่อนไปด้วยกันครับ
ครับครับมีไฮไลท์ที่เด่นๆของการจัดการประชุมครั้งนี้ไหมครับ
มีหลายเรื่องนะครับเพราะว่าวันนี้เราพูดถึงกลไกในการเรียนรู้สังคมแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่
ฮะ
21 นะฮะ
ครับครับ
ก็หมายถึงการสร้างคนสร้างทรัพยากรมนุษย์ที่มีศักยภาพสูงนะครับแล้วก็จะต้องมีเป็นนักวิเคราะห์นักคิดมีความใฝ่รู้
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
คงมาคุยในเรื่องของการสร้างยุทธศาสตร์ร่วมกันในหลายๆเรื่อง ความร่วมมือของระหว่างประเทศในเรื่องต่างๆนะครับ
ครับ
ประเทศไทยเองมีหลายเรื่องที่เราก้าวล้ำไปแล้วเราไปมีความร่วมมือกับประเทศญี่ปุ่นซึ่งก็เป็นเพียงบางหน่วยงานเช่นมหาวิทยาลัยสุกุบะนะฮะแล้วก็มีกับความร่วมมือกับ
ฮะ
British Council
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอให้กับสมาชิกได้รับทราบในวันที่
ครับ
7เนี่ยนะครับก็จะมีการประชุมโต๊ะกลมที่เรียกว่า
ครับ
Ministers Round Table Meeting นะครับซึ่ง
ครับ
ก็คงคิด ในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับวันนี้ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ 50 ของ CBO พอดี
ครับครับ
นะเพราะฉะนั้นก็คงต้องมาคุยว่าในอนาคต CBO จะดำเนินการจะช่วยกันขับเคลื่อนเรื่องของการศึกษาไปได้อย่างไรครับ
อืม ครับครับ เรียนถามท่านอีกนิดนึงครับว่า ในการประชุมครั้งนี้เนี่ยเราประเทศไทยเราจะได้เห็นได้ประโยชน์อะไรจากการประชุมครั้งนี้อย่างชัดเจนนะครับ
แน่นอนนะครับเรื่องประโยชน์เนี่ยหนึ่งก็คือเราได้แสดงศักยภาพของเรานะครับในหลายเรื่องเราอาจจะต้องทำหน้าที่เป็นผู้นำในเรื่องของการสร้างกลไกต่างๆในเรื่องของการขับเคลื่อนการศึกษา
ครับ อืม ครับ
นะครับในระดับภูมิภาคนะครับส่วนถัดมาก็เราอาจจะต้องได้เรียนรู้นะครับจากประเทศเพื่อนบ้านทั้งหลาย นะครับแล้วก็บางเรื่องต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับเพื่อให้
ครับ
เทียบทันหรือเท่าทันกับโลกนะครับเพราะว่าอาเซียนเองเนี่ยหรือในภูมิภาคแถบนี้เนี่ยก็อาจจะมีประเด็นปัญหาเหมือนกันในหลายๆเรื่องนะครับ
ครับ ครับ
เช่นเรื่องของภาษาเรื่องของการศึกษาที่อาจจะดูเหมือนว่าเรามีการศึกษาที่ยังด้อยกว่าในภาคพื้นยุโรปอยู่ตรงนี้ก็คงต้องมีการขับเคลื่อนไปร่วมกันครับ
อืมครับที่ผ่านมาที่มีการประชุมกว่า40กว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราได้มีการปรับเอานำยุทธศาสตร์ในการประชุมแต่ละครั้งเนี่ยมาใช้ยังไงบ้างครับท่านครับ
ที่จริงต้องเรียนว่าในยุทธศาสตร์ตรงนี้เนี่ยเป็นระดับของรัฐมนตรีนะครับเมื่อรัฐมนตรีได้ยุทธศาสตร์ตรงนี้มาแล้วเนี่ยก็จะมีนโยบายนะครับก็มาปรับนโยบาย
ครับ ครับ
ถึงแม้ว่าของเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่องของการศึกษาก็มีการขับเคลื่อนผ่านทาง
ครับ
CBO อยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็หลายๆเรื่องก็สามารถจะขับเคลื่อนไปได้อย่างดีครับ
ครับ ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ครับครับสุดท้ายท่านปลัดกระทรวงมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ฟังบ้างเชิญเลยครับ
ครับก็ในนามของเจ้าภาพในการประชุมคราวนี้นะครับต้องเรียกว่าอยากจะให้พวกเราเนี่ยให้ความภาคภูมิใจนะฮะมีความภาคภูมิใจในการที่เราได้เป็นเจ้าภาพเพราะว่าเป็นการให้เกียรติเราอย่างยิ่งเลย
ครับ
ปีนี้เป็นปีที่50ของ CMEO นะครับการที่มีการประชุมสภา CMEC ขึ้นที่ประเทศไทยนี่ก็ต้องเรียกว่าหากใครได้พบได้เห็นมีโอกาสได้เข้าไปใกล้ชิดในการประชุมดังกล่าวเนี่ยก็ต้องสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศชาตินะครับว่าเขามาเยี่ยมเยียนเราแล้วก็เราจัดประชุมคราวนี้เนี่ย ก็เป็นกังวลอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะมีการขาดตกบกพร่องในจุดใดจุดหนึ่งแต่ก็ขอให้ท่านทั้งหลายท่านมีโอกาสช่วยส่งเสริมช่วยบอก ข่าวนะเล่าให้เพื่อนฝูงฟัง นะครับเล่าให้คนทั้งหลายฟังให้เกิดความภาคภูมิใจในประเทศของเราที่ยังเป็นผู้นำในด้านนี้อยู่นะครับก็จะเป็นเรื่องที่เราขับเคลื่อนการศึกษาไทยไปข้างหน้าด้วยกันครับ
ครับ ครับเอาละครับสัปดาห์หน้าหรือว่าครั้งต่อๆไปคงจะต้องรบกวนเวลาท่านมาช่วยเล่าให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผลการประชุมเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็แนวทางในการขับเคลื่อนการศึกษาไทยจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ
ครับยินดีครับ
วันนี้ขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์กำจร ตติยกวีนะครับท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ